กลับมาแล้วนะครับ 5ตัวนะครับตอนนี้ เดินมาแล้วนะครับ5ตัว เป็นพี่10ล้อเฉยเลย โอ้โห ชุดใหม่ครับคนละตัวครับคนละทีมครับ คนละทีมนะครับชุดนี้6ตัว โอ้ ไม่ใช่10ล้อนะครับผมเข้าใจว่าเป็น10ล้อแต่ไม่ใช่ครับ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเข้าป่าวัดนอนนะครับ
เข้าไปนอนนะคะพ่อช้างแม่ช้างลูกช้าง
เหมือนพี่10ล้อมากเลยแต่ไม่ใช่ ลูกน้องไล่จี้ตูดติดๆเลย